เอ่อหนูดีใจมากๆค่ะถึงผลแพ้ชนะเราจะไม่ได้เป็นแบบว่าเราอาจจะไม่ได้ชัยชนะในนัดนี้แต่หนูดีใจกับ การแข่งในแมตช์นี้มากๆค่ะก็คือแบบเราสู้กันยิบตาจริงๆแล้วก็ฝั่งเขาก็คือไม่ยอมเหมือนกันหนูเลยรู้สึกว่ามันเป็นแมตช์ที่ดีมากๆแล้วก็เป็นแมตช์ที่น่าประทับใจมากๆและน่าจะเป็นแมตช์ในความทรงจำของพวกเราหลายๆคนค่ะ
บทสรุปชิงแชมป์โลกครั้งนี้ของเรา
อ่าบทสรุปชิงแชมป์โลกครั้งนี้ของเราถือว่าเราทำตามเป้าหมายและค่อนข้างที่จะได้เกินเป้าหมายด้วยในรอบแรกใช่ไหมคะถึงรอบสองเราอาจจะแบบพ่ายในทุกๆนัดแต่หนูเชื่อว่านี่แหละค่ะคือประสบการณ์ของเราจริงๆที่เราสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็เอานำไปใช้เพื่อพัฒนาทีมของเราให้ดีๆยิ่งขึ้นไปค่ะ
มีจังหวะหนึ่งที่ไปรวมกันแล้วก็พูดพูดได้พูดอะไรกันครับตอนระหว่างแข่งฮะ
อ๋อ ก็คือแบบเราก็พูดประมาณว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะคือทำให้เต็มที่เล่นให้สนุกเล่นของเราไปนี่แหละข้อที่เหลือมันคือกำไรของเราแล้วจริงๆก็คือแบบเราไม่ได้คาดหวังอะไรอะค่ะเราแค่อยากเล่นให้สนุกให้เป็นกับทีมเราที่เราเคยเป็นกันมาไม่อยากให้ทุกคนแบบกดดันหรือแบกความเครียดหรือแบกทุกๆสิ่งไว้อะค่ะอยากให้แมตช์เนี้ยเป็นแมตช์ที่ปลดปล่อยทุกๆอย่างเอาทุกๆอย่างที่เราซ้อมกันมาเอาออกมาใช้ในแมตช์นี้ให้ให้หมดค่ะ
ค่ะ มันเป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุด แล้วหนูประเมินในอนาคตที่เป้าหมายเราจะสู่โอลิมปิกหนูมองไงคะ
หนูรู้สึกว่าการวางแผนของโค้ชที่โค้ชเล่นระบบนี้ค่ะมันค่อนข้างทำได้ดีมากๆซึ่งถ้าเรามีความแข็งแรงแล้วก็เราแบบมีเขาเรียกว่าอะไรคะ สมรรถภาพทางกายทางใจที่มันแน่นอนขึ้นมั่นคงขึ้นหนูเชื่อว่าเราสามารถแบบ สร้างปรากฏการณ์ใดๆก็ตามหนูเชื่อว่าแบบพวกเราทำได้ค่ะคือเราไม่อยากไม่อยาก show off ตัวเองใช่ไหมคะแต่ว่าเรามั่นใจในทีมของพวกเราค่ะว่าอย่างน้อยถ้าเราเล่นด้วยความสุข มันอาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ค่ะ
ทิ้งท้ายถึงแฟนๆ
ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะในปีนี้หนูหนูต้องบอกว่าในปีนี้เลยนะคะเพราะว่าทั้ง VNL จนรายการชิงชิงแชมป์โลกอะค่ะมันเป็นแมตช์ที่ยาวนานมากๆแล้วก็ทุกคนก็คือให้ความสนใจแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้พวกเราอะค่ะก็อยากจะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะเฮ้ยเสียงสั่น <laughs> ที่เชื่อมั่นในตัวพวกเราไม่ว่าจะในวันที่เราแพ้หรือในวันที่เราแพ้หรือวันที่เราชนะก็ยังอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะขอบคุณค่ะแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยค่ะ
โอเคโอเคครับ
โอเคค่ะ
เจ๋งเจ๋ง
โค้ชคะกับแมตช์ที่เพิ่งผ่านไปก่อนเลยค่ะ เป็นไงคะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับนักกีฬาแล้วก็ทีมงานสตาฟทุกคนนะครับที่พยายามช่วยเหลือกัน แล้วก็ทุ่มเทในการเล่นวันนี้นะครับ เป็นเกมที่ยากสำหรับเรามาก เพราะว่าอเมริกาทั้งเสิร์ฟรุนแรง แล้วก็เรื่องของ การเล่นนะครับบล็อกใหญ่ ตบก็แรงนะครับพอช่วงหลังมาเนี่ยหลังจากเซตสองที่เขาพ่ายเราไปเนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับมาเน้นเรื่องของบอลที่สูงขึ้นนะครับเอาตัวที่บอลตีสูงๆมาเล่นกับเราเราก็เกิดปัญหามากนะครับแต่ต้องชื่นชม นะครับหัวจิตหัวใจของนักกีฬาที่ช่วยกันต่อสู้ในวันนี้นะครับถึงเราจะแพ้ห้าเซตนะครับแต่ผมว่านักกีฬาเขา มีความสุขนะครับเพราะพยายามที่จะทำความสุขนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศครับผม
วันนี้เหมือนโค้ชด่วนก็สนุกไปกับน้องๆด้วย เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ได้พูดกันพูดคุยกันนะครับเพราะว่าเราอยากทำแมตช์สุดท้ายนะครับให้มีความสุขที่สุดในของปีนี้นะครับเพราะว่า
ครับผม
จริงๆแล้วเราลากยาวนะครับเก็บตัวกันมายาวถึงเจ็ดเดือนนะครับเพื่อจะมารายการนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องสภาพร่างกายนะครับของเราเนี่ย ค่อนข้างยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ก็ยังดีหน่อยเราเจอเกมหนักๆอย่างนี้นะครับแต่นักกีฬาเราไม่มีใครบาดเจ็บเลยนะครับเป็นข้อดีเลยครับตรงนี้ครับผม
สี่
โค้ชคะโดยรวมของปีนี้โค้ชถือว่าพอใจไหมคะ
ก็ผมว่าเด็กๆของเราได้มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับมาในจุดนี้ได้เพราะว่าอย่างรายการแรกเนี่ยของอย่าง VNL เนี่ยนะครับในระดับโลกเนี่ยผมว่าเป็นเป็นเป้าหมายสำคัญมากในการพัฒนาของเรานะครับเด็กๆเขาก็สามารถเข้าถึงรอบแปดทีมได้แล้วก็รายการนี้เนี่ยเป้าหมายของเราเองเนี่ยก็คือสิบหกทีมนะครับเราก็ทำได้แต่เรื่องของศักยภาพที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องนำไปปรับปรุงกันนะครับว่าทำไมเราเล่นไปแล้วยืนระยะไม่ได้มั่งสองในเรื่องของกระบวนการที่เราเล่นกับคนที่สูงใหญ่เนี่ยเราต้องหาวิธีการเล่นกับเขาให้ให้ละเอียดกว่านี้นะครับเพราะว่าในเกมระดับอย่างนี้นะครับใครผิดพลาดเนี่ยก็คือมีโอกาสแพ้สูงมากนะครับวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าบางลูกเราก็ผิดพลาด ไม่ไม่สามารถทำตามแผนเราได้นะครับก็เลยต้องพ่ายแพ้ไปนะครับแต่ว่าผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับได้เจออย่างวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่นักกีฬาของเราได้เรียนรู้กับการเล่นที่ มีประสิทธิภาพที่สูงผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพสูงเล่นกับเราเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากระบวนการของเราอ่ะยังขาดเหลือหรือบกพร่องตรงไหนนะครับเราจะได้นำตรงนี้กลับไปพัฒนาต่อครับ ครบไหมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโค้ชครับ โอ้โห
ชิงแชมป์โลกแรกของเราเป็นไงคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เอ่อประทับใจทุกๆแมตช์เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ ส่วนฟอร์มการเล่นของหนูก็ คือ ก็ยังคงต้องพัฒนาให้มันดีไปมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าพอมาปุ๊บก็เหมือนแบบว่าอ่าเรายังช่วยพวกพี่ได้ไม่เต็มที่อะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นชิงแชมป์โลกแรกด้วย แล้วก็เพิ่งติดรายการแบบรายการใหญ่รายการแรกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องพัฒกลับไปพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะกลับมาช่วยพวกพี่ให้ได้มากกว่านี้ค่ะ
ประทับใจอะไรที่สุดไหมคะ
จริงๆ หนูประทับใจในทุกๆเหตุการณ์เลยที่มันเกิดขึ้นเอ่อทั้งกองเชียร์ทั้งเพื่อนร่วมทีมค่ะ แล้วก็เรื่องแบบว่าเอ่อไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะเงี้ยเราให้กำลังใจกันตลอดค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆไหม
ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เอ่อเชียร์พวกเรารวมถึงเชียร์หนูด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆก็อยากทำให้มันแบบดีกว่านี้ อยากช่วยเขาอยากช่วยทีมให้ได้มากกว่านี้อะค่ะ อย่างบางทีแบบลงไปแบบเอ่อแต้มสำคัญอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่า เราเราก็ตั้งใจทำให้เต็มที่แต่ว่าพอมันพลาดเงี้ยเราก็รู้สึกเสียใจแล้วก็จริงๆก็อยากขอโทษด้วยค่ะ แต่ก็ขอบคุณที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้มีมีเด็กเอารูปภาพมาให้เป็นแฟนคลับนุกนิกเลยอยู่ที่
ใช่
POLAND รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะ จริงๆก็พอมาก็ไม่คิดว่าเอ่อจะมีแฟนคลับอะไร
ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอลายเซ็นได้ป่ะครับ
เตยเซ็นให้พี่เขาหน่อย เตยพี่เขาคนไทยนะ
โอเคแปลงร่างเป็นแฟนแล้ว เลิกงาน
ว้ายก็ไม่ออก
มาเดี๋ยวช่วยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เซ็นที่แก้มให้หน่อย
อ่ะ
เรียมใคร
ลอง
ได้เลย
ไม่พูดเล่น
ไม่เป็นไรเท่านี้ได้
สักชั่วโมงอยู่แถวนั้นเลยเจอกันพี่
โทษทีนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พาไปกินเนื้อโกเบ เดินทางปลอดภัยนะ
ใครรู้ชื่อจริงไหม ส่งมาให้เราหน่อยนะ
จริง